ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดย บริษัทชิโนแปซิฟิกเทรดดิ้งไทยแลนด์จำกัด
ช่วง Madame Tuang Cuisine ค่ะ วันนี้มาดามตวงมีเมนูอาหารมาฝากกันถึง สอง เมนูนะคะ จะเป็นเมนูที่ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยอีกแล้วค่ะ แต่ว่าเมนูวันนี้ค่ะ ที่อยากจะแบ่งปันนะคะ จะเป็นสูตรของขนมที่สามารถที่จะพกพาไปที่ไหนก็ได้สะดวกสบายค่ะ เรียกว่าขนมบราวนี่ค่ะ จะเป็นสูตรที่มาดามตวงทำเพื่อที่จะเอาไปแจกพี่น้องประชาชนค่ะ ที่สนามหลวงค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรนะคะ ได้แก่ข้าวผัดปลาทูน่าสมุนไพรค่ะ สองสูตรในวันนี้ติดตามได้เลยค่ะ ขนมบราวนี่ค่ะ จะเป็นขนมเค้กที่เรียกว่าทำง่ายนะคะ วันนี้ค่ะก็เลือกใช้เป็นตัวดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ถ้าชอบออกขมๆนะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลตที่เรียกว่าดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โกโก้นะคะ เราจะเอาดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ กับเนยค่ะ ละลายเข้ากันนะคะ เนยอันนี้จะเป็นเนยจืดค่ะ แล้วเราจะไปเข้าไมโครเวฟค่ะ high heat ค่ะ เป็นเวลาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาคนให้ช็อกโกแลตค่ะ ให้เข้ากับเนยค่ะ หลังจากที่เข้ากันแล้วค่ะ เราก็จะพักไว้ให้หายร้อนสักแป๊บหนึ่งค่ะ ในสูตรนี้นะคะ เราจะมีไข่สี่ฟองค่ะ นำไข่ไปตีให้ขึ้นฟูค่ะ เราจะทยอยใส่น้ำตาลลงไปทีละน้อยค่ะ เอาละค่ะ เราจะเอาส่วนผสมของช็อกโกแลตเนี่ยค่ะ เทลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ช็อกโกแลตค่ะ เราใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ จะเพิ่มความหอมค่ะ ด้วย vanilla extract ค่ะ เป็นวานิลาสกัดอย่างเข้มข้นค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็จะเหลือส่วนผสมของแป้งค่ะ เราก็จะร่อนแป้งนะคะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ผงฟูค่ะ เราร่อนเข้ากันนะคะ การร่อนแป้งจะช่วยให้แป้งเนี่ยมีเนื้อละเอียดขึ้น เห็นไหมคะว่ามันจะมีส่วนผสมของแป้งที่เรียกว่าเป็นเม็ดหยาบๆอยู่ค่ะ ก็จะทำให้ ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะนะคะ เราก็จะเอาแป้งตรงนี้ค่ะ เทลงไปส่วนผสมของช็อกโกแลตโอเคค่ะ หลังจากที่เราใส่แป้งค่ะ เราอย่าตีนานนะคะ ตีพอให้เข้ากันค่ะ เอาละค่ะ ก็ประมาณนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพิมพ์ถาดแบบนี้ค่ะ ทาเนยนะคะ โรยแป้ง แล้วก็เคาะส่วนเกินของแป้งทิ้งออกไปค่ะ เพื่อที่จะเวลาทำขนมเนี่ย เจ้าเค้กช็อกโกแลตหรือว่าพวกบราวนี่ค่ะ จะติดพิมพ์ค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมพิมพ์เพื่อที่จะให้ขนมเนี่ยไม่ติดค่ะ นี่นะคะ ก็จะเห็นค่ะว่าส่วนผสมของแป้งมันยังมีค้างอยู่เล็กน้อยค่ะ เราก็เอาพายปาดแบบนี้คนให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมตีแป้งนานๆเนี่ยมันจะเกิดเรียกว่าความเหนียวค่ะ สำหรับตรงนี้ค่ะ ท่านที่ชอบถั่วก็ใส่ถั่วผสมไปเลยก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่ววอลนัท หรือว่าอัลมอนด์อันนี้ได้เลย แต่ว่าวันนี้ค่ะขอใช้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เป็นช็อกโกแลตเม็ดเล็กๆค่ะ เราใส่ลงไปแล้วก็คนเล็กน้อย เวลาที่ขนมของเราเนี่ยค่ะ ตัดลงไปค่ะ ก็จะมีส่วนของช็อกโกแลตชิพเป็นเม็ดๆ เพิ่มความเข้มข้นค่ะ เราก็จะเทส่วนผสมของเจ้าบราวนี่ค่ะ ลงในพิมพ์ค่ะ เราจะเอาช็อกโกแลตชิพค่ะ โรยข้างหน้าเพิ่มอีกเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะเปิดเตาอบค่ะ อุ่นไว้ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วเอาเจ้าบราวนี่ของเราค่ะ เข้าไปอบประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราอบบราวนี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พักให้หายร้อนค่ะ แล้วเราก็จะเอามาหั่นค่ะ เป็นชิ้นๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูบราวนี่พร้อมแจกค่ะ และอีกหนึ่งเมนูก็คือข้าวผัดปลาทูน่าสมุนไพรค่ะ ที่เลือกเมนูนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเวลาที่เอาอาหารเนี่ยไปแจกจ่ายนะคะ แน่นอนค่ะ อุณหภูมิของอาหารเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อนเหมือนกับที่เราผัดใหม่ๆถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารที่แจกจ่ายก็ควรจะเป็นเมนูที่เรียกว่าทานที่ไม่ร้อนเนี่ยจะไม่จืดชืดนะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ Madame Tuang อยากให้ได้โปรตีนแล้วก็ได้ผักครบหมู่นะคะ แล้ววันนี้ค่ะก็ใช้ตัวข้าวกล้องค่ะ โอเค เราเริ่มกันเลยค่ะ เราจะเอาน้ำมันพืชค่ะ ลงในกระทะนะคะ กระเทียมค่ะ จะใช้กระเทียมฝานค่ะ เราผัดให้กระเทียมพอมีความหอมเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใช้โป๊กสับค่ะ พริกขี้หนูค่ะ เมื่อเวลาอาหารไม่ร้อนนะคะ เมื่อมีรสชาติจัดจ้านค่ะ จะช่วยทำให้ความอร่อยได้อีกนิดนึงค่ะ อันนี้รับรองอร่อยแน่ค่ะ พริกแดงค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีข้าวค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์ครบค่ะ ขอใช้ข้าวกล้องค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือเล็กน้อยค่ะ ผัดเข้ากันค่ะ เราจะใช้ปลาทูน่ากระป๋องค่ะ เพื่อเพิ่มโปรตีนค่ะ อันนี้จะใช้ปลาทูน่าในน้ำเกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ พริกไทยสดค่ะ ใบมะกรูดซอยอีกเล็กน้อยค่ะ โหระพาค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เมื่อผัดเข้ากันแล้วค่ะ เราจะตักใส่กล่องนะคะ พร้อมแจกเลยค่ะ เมนูนี้สามารถที่จะทำไปถวายพระหรือว่าไปร่วมงานบุญงานต่างๆนะคะ เพราะว่าหลังจากที่มันเย็นไม่ร้อนแล้วเนี่ย เมนูนี้เนี่ยไม่จืดไม่ชืดไม่เซ็งแน่นอนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดปลาทูน่าสมุนไพรค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่ได้ทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ Madame Tuang Food Celeb